ทำ IF 16:8 อยู่มื้อเย็นจะทานอะไรดีนะครับ วันนี้สลัดโกมีเมนูมาแนะนำนะครับสำหรับคนทำ IF แบบ 16:8 นะครับ เริ่มจะทานมื้อแรกตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็มาเริ่มทานมื้อที่ 2 ตอน 6 โมงเย็นแบบนี้นะครับ มื้อเย็นเราก็จัดหนักเลยนะครับมื้อกลางวันเรากินน้อยๆนะครับ เพื่อให้พออยู่ท้อง แต่ตอนมื้อเย็นต้องกินเยอะหน่อยนะครับ เราก็จัดเป็นเมนูสลัดฟักทองแบบนี้นะครับ ตามด้วยข้าวราดเต้าหู้ผัดพริกเกลือแบบนี้นะครับ ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับ จะทำให้คืนนี้นะครับ เราอิ่มแล้วก็เบาสบายท้องนะครับ สำหรับข้าวนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะเบาหน่อยก็ทานข้าวให้เหลือสักครึ่งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็มาทานสลัดฟักทองแบบเต็มๆแบบนี้นะครับ ที่ร้านสลัดโก เราให้เยอะๆแบบนี้เป็นผักออร์แกนิกหวานๆกรอบๆนะครับ ทานคู่กับน้ำสลัดไขมันต่ำโอ้โหฟิน คืนนี้หลับสบายนะครับ เช้ามาตื่นมาพุงยุบ หลับสบายฝันดีแน่นอนครับ